ความรู้สึกส่วนลึกในใจเขาที่มีให้กับคุณในตอนนี้เป็นยังไงขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน The Empress พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน The Tower พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม Hangman นะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก The Sun พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็ Judgment พลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุลม คนธาตุน้ำ คนธาตุไฟมาครบทั้ง4ธาตุ พลังงานของคุณเป็นไพ่หลักหมดเลย เป็นไพ่ Major Arcana ทั้งหมดเลยนะคะ เป็นคนร่าเริงสดใสจิตใจดี มองโลกในแง่ดี แม้ชีวิตจะต้องเจออะไรที่ผิดหวังเสียใจมากๆ คุณก็ยังคงมีเป้าหมายในตัวเอง คุณยังคงรักตัวเอง แล้วก็สามารถ move on ไปได้ต่อ พลังงานของคนที่ชัดเจนจริงใจ มีเป้าหมายในชีวิต ร่าเริงสดใส รักตัวเองจิตใจดี มองโลกในแง่ดี แม้ชีวิตจะพบเจออะไรที่ผิดหวังรุนแรงกับหัวใจมากๆ สถานการณ์ไม่เป็นดั่งใจยังไงก็ตาม คุณสามารถผ่านพ้น สามารถก้าวผ่านไปได้นะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานของคนที่อยู่ในใจของคุณกันบ้าง เขาจะเป็นใครนะคะ คนที่คุณอยากรู้ใจเขา เขาจะเป็นใคร The Lover นะคะ พลังงานของคนราศีเมถุน เก้าถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก 10 ดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลม เมถุน ตุลกุม 3ถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ คิงถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุน้ำกับคนธาตุลมนะคะที่ขึ้นมา พลังงานของคนคนนี้ก่อนหน้านี้อาจจะไม่ชัดเจน มีตัวเลือก มีทางเลือกนะคะ มีคนอื่นเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ มีมือที่3ก็ได้นะคะ พลังงานของเขาเป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนที่อบอุ่น ใครเห็นใครรัก ใครเห็นใครก็ชอบ แต่ก็มีข้อเสียนะคะ ก็คือความไม่มั่นคงในจิตใจนะคะ อาจจะทะเลทลายนอกลู่นอกทาง ติดเพื่อนติดฝูง ติดสังคมติดเฮฮาปาร์ตี้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่เขาทำก่อนหน้านี้ ตอนนี้นะคะ ทำให้เขาจมอยู่กับ10ดาบ จมอยู่กับกองดาบ อาจจะเป็นความไม่ซื่อสัตย์ ความไม่จริงใจนะคะ ตอนนี้เขาเองก็เลยนอนจมอยู่กับกองดาบนะคะ จมอยู่กับความโกหก ความหลอกลวงนะคะ ความไม่ซื่อสัตย์ที่เขาเคยหลงระเริงไปก่อนหน้านี้นั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่า ความรู้สึกส่วนลึกในใจเขาที่เขารู้สึกต่อคุณในเวลานี้นั้นเป็นยังไงนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาบางคู่อาจจะอยู่ในช่วงคาราคาซังนะคะ เหมือนจะเลิกแต่ก็เหมือนจะไม่เลิกนะคะ แต่ก็ไม่ได้พูดไม่ได้คุย เกิดปัญหากันขึ้นแล้ว มีการทะเลาะ มีการไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นแล้ว แต่ว่าบางคู่อาจจะถึงขั้นว่าเลิกลาตัดขาดความสัมพันธ์จากกันไปแล้ว แต่พลังงานของคุณมีแฮงแมน ถึงแม้ว่าจะเลิกลาแต่ก็ยังตัดใจไม่ได้นะคะ ยังคงคิดถึงเขาอยู่ ยังคงมีเขาอยู่ในหัวใจนะคะ หากตรงกับสถานการณ์ของคุณเรามาดูกันว่าความรู้สึกส่วนลึกในใจของเขาในตอนนี้ที่รู้สึกต่อคุณเป็นยังไงนะคะ ขอดูความรู้สึกในใจเขานะคะ ส่วนลึกในใจเขาที่รู้สึกต่อคุณหน่อย รอคอยเฝ้ารอนะคะ อัศวินถือเหรียญคิดได้แล้วนะคะ สถานการณ์ต่างๆผ่านเข้ามา ความเจ็บปวดเสียใจผ่านเข้ามา ได้รับรู้ถึงคนที่รักเขาด้วยหัวใจที่แท้จริง ได้รับรู้ถึงความโกหกหลอกลวง ความไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจ หรือว่าสิ่งที่เขาทำผิดพลาดไปนะคะ ตอนนี้คิดได้ ตอนนี้สำนึกได้แล้วนะคะ รู้สึกผิดด้วยนะคะ ในพลังงานของเขา ควีนถือเหรียญ เสียดายความรัก เสียดายความหวังดี เสียดายหัวใจที่มั่นคงของคุณนะคะ คิงถือดาบ อยากแก้ไข อยากปรับปรุง อยากได้โอกาสจากคุณ สี่ดาบ ช่องว่างที่มีระหว่างกัน ความเงียบหายของคุณ ความนิ่งเงียบของคุณนะคะ เขารู้ว่าสาเหตุนั้น เพราะว่าเขาเป็นคนทำร้ายหัวใจคุณ ทำให้คุณเงียบไป ทำให้คุณหายไป อาจจะติดต่อไม่ได้ หรือว่าทักมาแล้วคุณก็ยังไม่ตอบ หรือว่าตอนนี้ตัวคุณเองก็รู้สึกผิดหวังเสียใจ รู้สึกเจ็บนะคะ ขอเวลาในการทบทวน ขอเวลาในการทำใจ สี่ดาบตรงนี้ที่ขึ้นมาเขารู้ว่าสาเหตุเพราะว่าเขาสาเหตุเกิดจากเขา เขาคือคนที่ทำร้ายหัวใจคุณ ทำลายความรักที่คุณมีให้กับเขานะคะ พลังงานของเขาในตอนนี้คือคนที่คิดได้ คือคนที่รู้ตัวแล้วนะคะ ในสิ่งที่ทำผิดพลาดไปแล้วก็รอคอยโอกาสจากคุณ รอคอยที่จะแก้ไข รอคอยที่จะปรับปรุงตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้น แต่ก็เป็นพลังงานของคนที่ไม่กล้าที่จะทักมาหาคุณนะคะ เขารู้ว่าเขาทำผิดไป เขารู้ว่าเขาทำพลาดไป เขาทำร้ายหัวใจคุณ ได้แต่รอคอยการให้อภัยการให้โอกาสจากคุณ พลังงานของอัศวินถือเหรียญแล้วก็ควีนถือเหรียญ รอคอยคุณอยู่ตรงนี้ รอคอยคุณอยู่ที่เดิมจะไม่ไปไหนนะคะ ความรู้สึกส่วนลึกในใจเขาที่มีให้กับคุณในเวลานี้ก็คือการรอคอยนั่นเองนะคะ รอคอยจนกว่าคุณจะให้อภัย รอคอยคุณอยู่ที่เดิมจะไม่ไปไหนนั่นเองนะคะ